บอกแล้วว่าหัวใจเราไม่เคยแก่ไม่ใช่คุณแม่ ใครจะแก่ก็แก่ไปแต่หัวใจเราไม่แก่ มาวิบวับค่ะ เท้าขวานะคะ เริ่มต้นจากเท้าขวานะคะ1 2 3เข้ากับเหมือนกับบิกินเลยแต่ว่าก่อนที่เราจะ1 2 3อ่ะเราต้องแบบจิ๊กโก๋หน่อย1 2 3 4 5 6 7 8ไหนใครย่อไม่เป็นมั่ง เวลาย่อใช่ไหม เข้ากลับเลยใช่ไหมแล้วก็ไป5 6 7 8เข้าใจไหม เราย่อแล้วเราก็บิดขวานะ เอาไปค่ะ3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 5 6 7 8แล้วก็ขวาไป ซิกแซกไป1 2 3ยกหักศอกเลย4 5 6 7 8เห็นไหม เอาไหม ไป1 2 3 4 5 6 7 8ซิกแซก1 2 3ยก5 6 7 5เป็นเหมือนชัดเซ่นะคะชัดเซ่หักศอกมา5 6 7แตะ ยังไม่ยกค่ะแตะก่อนแตะก่อน ตะกี้เอาใหม่นะคะเอาใหม่เอาใหม่คุณแม่ประมวลภาพให้ดีนะ1 2 3 4 5 6 7ขวา1 2 3ยก5 6 7แตะเวลา5คือ9ไปท่าที่4คือยก5 6 7แตะ ไม่เป็น8ฮะเป็น8เอาใหม่นะคะ1 2 3 4 5 6 7นี่คือท่าที่1 1ย้ายไปขวาก่อน5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8โอเคมี8ไม่ใช่มี9ค่ะคุณแม่ ยังไม่ยกค่ะแตะก่อน อันที่4คือยกแล้วพออันนี้พอ8คือแตะ 8แตะ เอาพูดไปพูดชัดๆ ยก8
8แล้วก็จบ
วิธี พูดดีๆ ไม่ใช่คุณแม่จะเอาเป็น8 8 ยังไม่ <laughs> งง เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม ขนานก่อน แตะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แตะก่อน โอเค จำได้ยัง ขออีกที ต่อเนื่อง แล้วหนูจะเพิ่มท่านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ขวา หนึ่ง สอง สาม ยก ห้า หก เจ็ด แตะ แตะก่อนนะ แตะแล้วนะ แตะแล้ว เสร็จแล้วเราแยกไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครบไปยัง แปด คุณแม่ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เตะ เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า เตะ เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า เตะ เท่ากับ จบแล้ว ง่ายไหม เอาใหม่ แตะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า เตะ เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหมือนกับประยุกต์อ่ะ เหมือนกับไอ้พัทลุงอ่ะ เหมือนกับ <laughs> หนังตะลุงประยุกต์อ่ะ จากอย่างเงี้ย แต่เราจะเป็นแบบแตะเฉยๆอ่ะ เราไม่แบบชักเข้าชักออกอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ เพลงชักเข้าชักออกอะไร <laughs> อะไรเหรอ เอาใหม่ มา หันหน้ามาด้านนี้ วิบวับ วิบวับมันมีหน้าเดียวเองนะ ไม่ใช่ยากใช่ไหม มีไม่รู้ มีทุกหน้า เอาใหม่เร็ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ขวา หนึ่ง สอง สาม ยก ห้า หก เจ็ด แตะ หนึ่ง สอง สาม แตะก่อน เก้า เตะ เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม แตะ เก้า เตะ เท่ากับ อย่าลืมแตะ อย่าเพิ่งเตะก่อน แตะก่อนแล้วค่อยเตะ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า เตะ เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า เตะ เดินหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ขวา หนึ่ง สอง สาม ยก ห้า หก เจ็ด แตะ หนึ่ง สอง สาม เตะ เก้า เตะ เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า เตะ เท่ากับ จัดไป วิบวับ กูไม่รู้เรื่องคุณแม่